จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 316
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
<coughs> นี่เจ้า ชะตากรรมของมนุษย์ถูกกำหนดจากสวรรค์ ไม่ว่าชีวิตจะจบลงยังไงท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ เมื่อกี้ข้าก็สงสัยอยู่นิดหนึ่งว่าทำไมเจ้าเจียงอาเฉียนถึงได้หยิบมีดขึ้นมา เฮ้ย ที่แท้เขาก็ตั้งใจไปแทงที่หน้าอกของเจ้านั่นอยู่แล้ว ไอ้เจ้านั่นมันเหมาะกับเป็นจอมวายร้ายจริงๆแย่งซีนของข้าไปหมด ใครก็ตามที่กล้าเคลื่อนไหว มันผู้นั้นจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้า อาจารย์ ถ้าต้องตายด้วยน้ำมือของเขา ข้าขอยืนนิ่งๆดีกว่า <laughs> โอ้ดูนั่นสิเจียงอาเฉียนเขาได้ยิ้มก่อนที่จะหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะที่ได้ดังขึ้นมันไม่ใช่เสียงหัวเราะแห่งความสุข มันเป็นเสียงหัวเราะที่เจือไปด้วยความโศกเศร้าเป็นอย่างมาก <coughs> ทั้ง 1,000 ชีวิตที่พระราชวังจิงเหอ พวกเขาทั้งหมดกำลังเฝ้ามองดูเจ้าต้องชดใช้บาป ถึงเวลาที่แกจะต้องไปลงนรกแล้ว นี่คือว่านะข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นเลยจริงๆข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะอ่อนแอได้ถึงขนาดนั้นโถ่เอ้ยทีเดียวก็ตายแล้วขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ ฮะไอ้เจ้าหน้าไม่อายเอ้ยไม่ตั้งใจนะเหรอแทงไปเต็มๆขนาดนั้นยังพูดว่าไม่ตั้งใจอีก <laughs> ข้าพูดจริงๆนะพวกท่านทุกคนเชื่อข้าเถอะ แน่ๆแล้วพวกเราจะเอายังไงต่อกับคนที่เหลือนี้กันล่ะ ข้าละรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากจริงๆที่ได้ยืนเคียงข้างกับสัตว์ขี่ของท่านอาจารย์เจ้าปีเอียนที่แสนจะดูน่าภาคภูมิใจตัวนี้ การเหยียบย่ำและรังแกผู้อ่อนแอกว่าน่านี่มันเป็นอะไรที่ข้าถนัดมากอยู่แล้ว แถมการได้ใช้สัตว์ร้ายของท่านอาจารย์เหยียบขย่ำพวกมันที่เหลืออยู่มันจะต้องเป็นอะไรที่สะใจ และมันจะต้องเติมเต็มใจของข้าได้มากที่สุดแน่ๆ เขาคงจะไม่ฆ่าพวกเราหรอกใช่ไหม ในขณะเดียวกันนั่นเองลู่โจก็กำลังขี่ไปเจออยู่ที่เหนือป่าแห่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าอยู่สร้างหลงและซืออูยาจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดนั้น แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่อาจจะเร็วกว่าไปเจอได้ ข้าก็แค่ไล่ตามต่อไปแบบนี้ ไอ้เจ้าลูกศิษย์ทรยศพวกนั้นมันหนีไปไหนแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน แบบนี้มันไม่ถูกต้อง ไปเจอได้หยุดเคลื่อนไหวก่อนที่จะส่งเสียงร้องออกมา เสียงของมันแข็งแกร่งจนกลายเป็นคลื่นเสียง เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไรนะ โว้โว้โว้ ศิษย์พี่รองใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งตกใจไปขอรับ ไม่ต้องกังวลไปข้าไม่ได้ตกใจอะไรสักนิด ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์จะไม่ตามพวกเรามาแล้วนะ ถึงแม้ว่าท่านอาจารย์จะอยู่ที่นี่ก็เถอะเจ้าไม่เห็นจะต้องกลัวขนาดนั้นเลยนี่นะ ใครกันแน่ที่ตกใจกลัวเมื่อกี้ท่านได้ยินเสียงนั่นก็ตกใจจนหัวขมำเลยไม่ใช่เหรอ ดูหน้าของเขาซะสิยังทำหน้าเฉยได้อีก ศิษย์พี่รองพลังวรยุทธ์ของท่านนั้นลึกล้ำมากเป็นธรรมดาที่ท่านจะไม่เกรงกลัวท่านอาจารย์แต่ตัวข้านั้นเพิ่งจะคลายผนึกมนตรามาได้พลังของข้ามันยังไม่ฟื้นขึ้นมาสมบูรณ์เห็นทีก็คงจะต้องลำบากท่านแล้วล่ะ ได้สิ พวกเราน่าจะหนีพ้นแล้วไม่เห็นวี่แววของท่านอาจารย์เลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องกังวลไปหรอก และนี่พลังผนึกมนตราของเจ้าถูกลบล้างออกไปแล้วงั้นเหรอ ข้าเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ช่างเถอะในเมื่อผนึกนั่นมันถูกคลายออกแล้วแค่นั้นมันก็ดีแล้วล่ะ ศิษย์พี่รองแล้วนี่พวกเราจะไปไหนกันต่อ ป่าเมฆากระจ่าง ตอนนี้น่ะเหรอ ใช่แล้วตอนนี้แหละ ข้าก็ว่าแล้วมันมีเรื่องบางอย่างผิดปกติ ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ การ์ดของข้าทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้กำลังติดคูลดาวน์ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้ใช้พลังพิเศษจากเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยถ้าข้ายังไล่ลูกศิษย์ทรยศทั้งสองคนนั่นด้วยสภาพแบบนี้เมื่อได้พบเจอกันและต่อสู้เกิดขึ้นข้าคงจะถูกลูกศิษย์ทรยศสองคนนั่นกระทืบจมดินแน่ๆไปเจอ ลูกศิษย์ของข้าทั้งเจ้าเย่และหมิงซื่ออินพวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายไหม ไม่รู้ไม่รู้ อย่างน้อยก็ยังดีที่แกเข้าใจสินะ เหิม เรือเหาะสีดำนั่น คลื่นพลังลมปราณที่ไหลเวียนอยู่บนเรือเหาะนี่มันดูจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ เรือเหาะลำนี้ดูเหมือนว่าจะได้รับความเสียหายบางส่วนไปอีกด้วย มันกำลังบินไปตามเส้นทางของมัน ถ้าหากดูจากทิศทางของเรือเหาะลำนี้แล้วมันคงจะมาจากเมืองรูเปยไม่ผิดแน่แต่รอบๆบริเวณนี้ไม่มีมนุษย์อยู่แม้แต่คนเดียว แล้วเรือเหาะลำนี้มาทำอะไรที่นี่กัน สถานที่แห่งนี้อยู่ไกลเกินกว่าที่มนุษย์จะมาตั้งถิ่นฐานได้ ไกลออกไปทางเหนือยังไม่มีอะไรนอกจากหุบเขาและป่าไม้ โดยทั่วไปแล้วมนุษย์ที่เป็นผู้ฝึกยุทธพวกเขาจะไม่ออกไกลจากตัวเมืองหรือว่านิกายเมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในพื้นที่ของป่ารกร้างพวกเขาจะต้องระวังสัตว์ร้ายที่น่ากลัวมากกว่านี้หน่อยสิ ไอ้พวกขยะทั้งหลายออกแรงหน่อยสิทำให้เรือเหาะมันบินเร็วกว่านี้หน่อย นายท่านพวกเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ระเบิดพลังก่อนหน้านี้ได้สร้างความเสียหายกับเรือเหาะลำนี้ไปมากเรือเหาะลำนี้ไม่สามารถเร่งความเร็วเต็มที่ได้อีกแล้วขอรับ ท่านเจ้าสำนักทำไมพวกเราไม่ทิ้งเรือเหาะลำนี้เพื่อหนีไปกันเองล่ะขอรับในเมื่อแผนของท่านก็ล้มเหลวไปแล้วพวกเราจะนั่งเรือเหาะนี้ต่อไปเพื่ออะไรกัน จากบทสนทนาที่ข้าได้ยินจากคนเหล่านี้พวกเขาจะต้องหนีออกมาจากเมืองหรูเป่ยแน่ๆน่าเสียดายที่พลังของข้าในตอนนี้ไม่เหลือแล้วจึงไม่สามารถทำอะไรกับพวกเขาได้ ลืมมันไปก็แล้วกันถือว่าคนพวกนี้โชคดีไป นั่นใครกันมันกำลังพุ่งตรงมาหาข้าด้วยความเร็วสูง มันคือวิชาจากเคล็ดวิชาเต่าล่องหนไม่ผิดแน่ นี่มันยอดฝีมือ เจ้าเป็นใครกัน ไปเจอแกจะต้องแสดงพลังของแกให้มากกว่านี้เพื่อช่วยข้าแล้วล่ะ นี่เขาท่านปรมาจารย์จีอย่างนั้นเหรอ คารวะท่านผู้อาวุโส นี่ถือเป็นเรื่องเข้าใจผิดของข้าน้อยเองได้โปรดอภัยด้วยขอรับ ต้วนซิง ท่านผู้อาวุโสท่านไม่ได้อยู่ภายในเมืองหรูเป่ยหรอกเหรอ อะไร ลมอะไรที่พัดผ่านทำให้ท่านมาถึงที่นี่ได้กันล่ะขอรับ บ้าเอ้ยข้าไม่น่าถามคำถามแบบนั้นไปเลยคำตอบทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่แปลกใจหรอกที่ท่านผู้อาวุโสออกมาจากเมืองได้เร็วขนาดนี้เพราะว่าเขานั้นมีสัตว์ขี่ในตำนานอย่างไปเจออยู่ถ้าหากเทียบกับเรือเหาะใกล้พังของข้าแล้วมันคงเทียบอะไรไม่ได้เลยสักนิด เจ้ากำลังถามข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่า ข้าน้อยไม่กล้า แล้วนี่เจ้ากำลังจะไปไหนกัน คือว่า ข้ากำลังจะไปดูอะไรที่น่าตื่นเต้นนะขอรับ ดูเรือเหาะของข้าในตอนนี้ซะสิมันจะพังแหล่ไม่พังแหล่ บินไปด้วยความเร็วขนาดไหนได้กันล่ะเนี่ยคงต้องบินช้าๆแบบนี้ไปเรื่อยๆสินะ ไปดูอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างนั้นเหรอ ท่านผู้อาวุโสเป็นธรรมดาที่ท่านจะไม่รู้เรื่องนี้ ลูกศิษย์คนแรกและลูกศิษย์คนที่สองของท่านน่ะพวกเขาได้ตกลงกันที่จะต่อสู้กันที่แท่นบูชาเมฆากระจางมีเพียงยอดฝีมือไม่มากนักที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันคงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแย่ถ้าหากข้าไม่มีโอกาสไปชมการต่อสู้ของยอดฝีมือ ดังนั้นข้าก็เลยรวบรวมความกล้าเพื่อจะไปดูการต่อสู้นี้ให้จงได้ เจ้ากำลังจะบอกว่า อยู่เจิ้งไห่กับอยู่สร้างหลง พวกเขากำลังจะต่อสู้กันที่หุบเขาเมฆากระจ่างอย่างนั้นสินะ